เกิดมาในชีวิตนี้ครับ ไม่เคยตื่นเต้นอะไรเท่านี้นะครับ ในทุกเช้าๆ นะครับ ในช่วงบรรยากาศยามเช้าๆ ยิ่งวันนี้เป็นวันเปิดเทอมวันแรกนะ แม่บองโอนเอ้ย ตื่นเต้นมาก ตั้งนาฬิกาปลุกตา เปิดเทอมแล้ว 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 ต้องตั้งนาฬิกาปลุก จอมเด็กเกราะด้วยไงนี่ งั้นก็เลยเกราะโมปีปรึกแม่บองโอน แล้วก็มีอีกอย่างหนึ่งที่น้องเนื้อแม่บองโอนมาเมื่อแต่เย่ ทุกๆ เช้านะ ในช่วงปรึกๆ ก็อานายโอนต้องเดินมูนองโซนเตรบัด แล้วก็เดินอานายโอนต้องตื่นเต้นนะครับ ตื่นเต้นมากนะครับ ในทุกๆ เช้าที่มาจะต้องตื่นมาดูปลา ถามว่าทำไมต้องดูปลานะครับ ตื่นเพื่อมาดูว่าเช้าวันนี้จะมีปลาตายกี่ตัว <laughs> แม่บองโอนเอ้ย เจียมไตรมีแต่ไตรเงือบ โอ้ย ยาบ น้องตะเจียมชีวิตหน้าบ้านนี่ มาโอยอาหารไตรแม่บองโอน โอ้ ยาบคลังนะ อาราทาเจียมไตรเงยไม่แต่ได้ อันนี้ก็คืออาหารไตรบัดในยามเช้าๆ แม่บองโอน ก็ใครที่กำลังดูคลิปเจดีอานายโอนนะอยู่นะครับผม ก็อันนี้คือกระชังนะครับ กระชังบ่อกบนี่แหละนะครับ เอามาเลี้ยงปลานะครับ เนื่องด้วยเราก็ลองเลี้ยงไปงั้นๆ แหละนะครับ เพื่อที่จะศึกษานะครับ ธรรมชาติจำลองนะครับ ก็หาผักนู่นนี่นั่นมาใส่นะครับ เพื่อที่จะเลี้ยงปลาไว้บริโภคเองเด้อ แม่บองโอนนี่ กระชังไม่ใหญ่ครับผม 3 คูณ 2 เมตรนะครับผมนี่ กระชังก็ทำแบบไม่เชิงว่าพอเพียงนะครับ เอาว่าประหยัดดีกว่าครับ <laughs> ตอนแรกว่าจะขุดนะครับ นึกไปนึกมาไม่ขุดดีกว่า นี่ปลาเริ่มโตแล้วนะครับผม ปลาเริ่มที่จะใหญ่ขึ้นเรื่อยๆ ครับ วันนี้ตื่นมาสรุปคือเป็นวันที่ตื่นมาแล้วปลาไม่มีตายนะครับ ทุกคนลองดูนะครับ วันนี้ปลาไม่มีตาย อุ้ย ดีใจมากเลยนะครับผม ดีใจมากๆ เลย ปกตินี่ตื่นมานี่มีตายแล้วนะครับ สองสามตัวนะครับผม วันนี้ตื่นมาไม่มีตาย เดี๋ยวผมจะพาไปดูซากนะครับผม โอ้ เดี๋ยวจะพาทุกคนไปดูซากนะครับ ซากปลาที่ผมนับไว้นะครับ ซื้อมา 300 ตัว ตอนนี้ปลาตายไปแล้วประมาณ 23 ตัวนะครับ ซึ่งมาวันแรกเนี่ยแน่นอนอยู่แล้วครับ ปลาต้องตายแน่นอนนะครับ เพราะว่าหนึ่ง เราขับรถมาไกล เราขับมอเตอร์ไซค์ไปซื้อ แล้วปลามันก็กระแทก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 กัน แล้วมันก็อาจจะต่อยกันนะครับ ตายนะครับ ไอ้ตัวไหนเล็กก็ตายก่อนนะครับ ไอ้ตัวใหญ่ก็รอดนะครับผม นี่ซากปลา ซากปลานะครับผม ก็วันนี้ตื่นมานะครับ ไม่มีปลาตายนะครับ เป็นวันที่ตื่นมาและดีใจมาก ปกตินี่ลุ้นนะฮะ ลุ้น <laughs> ว่าที่จะมาดู เอ๊ะ จะทำยังไงเนาะ ปลามัน หรือมันเป็นเพราะน้ำที่เราเปิดใส่ใหม่ใช่ไหมทุกคน พอเราเปิดน้ำใส่ใหม่ปุ๊บ ปลามันยังปรับตัวไม่ได้ มันยังปรับตัวไม่ได้กับน้ำเนาะ พอมันเริ่มปรับตัวได้ทีเนี้ยก็ไม่ตายแล้วนะครับ จากวันแรกเนี่ยประเดิมเลยประมาณ 10 วันแรกใช่ไหม วันแรกตายไปแปดตัว ปล่อยวันนี้เช้ามาตาย8ตัว พอผ่านไปอีกประมาณสัก อีกวันหนึ่งนะครับเริ่มลดลง8ตัวจาก8เป็น5จาก5เป็น4จาก4เป็น3จาก3เป็น6เนี้ยคือมันลดลงเรื่อยๆจนวันนี้เป็นวันแรกที่ผมพามาดูแล้วปลาไม่ตายนะครับปกตินี่ลุ้นนะครับวันนี้ก็เดี๋ยวจะเปิดน้ำให้อีกนะครับรู้สึกว่าน้ำมันลดนะครับผมเดี๋ยวเรามาเปิดน้ำให้ปลาอีกดีกว่า นะครับทุกคนเพราะว่าถ้า มันอาจจะมีผลหรือเปล่าผมไม่แน่ใจนะผมไม่เคยเลี้ยงปลานะครับผมเลี้ยงตัวเองยังไม่รอดเลยนะครับผม <laughs> เลี้ยงปลานะครับเลี้ยงปลาไว้บริโภคเองครับ นะพอเป็นคนชอบกินปลาเพศนะครับผมยี่ปลากระไรนะ ก็เลยว่าเดี๋ยว เลี้ยงปลานะครับเปิดน้ำให้ปลาเสร็จก็จะไอ้นี่ต่อนะครับผมเพราะว่า คือน้ำมันลดนะครับทุกคนดูนะน้ำมันอาจจะมันลอยตามบรรยากาศเนาะแต่เราเข้าใจอยู่แต่ว่าเราก็ต้อง เปิดน้ำให้อีกนะเพราะปลาพวกนี้มันอาจจะชอบลึกๆนะครับ ตอนแรกนี่แม่อปูนี่คือผมไม่เคยเนี่ยนั่งคุยกันนะว่า คือ เนี่ยกำลังเปิดน้ำให้ปลานะครับผมก็ เป็นบรรยากาศที่ผมนะครับไม่เคยเลี้ยงปลานะพอมาเลี้ยงปุ๊บมันมีอะไรตื่นเต้นดีนะครับมีอะไรตื่นเต้นนะครับไม่ใช่ว่าเลี้ยงปลา นี่นะครับผมก็ลองเลี้ยงดูนี่แหละชีวิตจริงผมไม่เคยเลี้ยงอะไรเลยนอกจากเคยเลี้ยงวัวนะครับเลี้ยงวัวแล้วก็ ถัดจากวัวมาก็เป็นอะไรวะควายบ่โอ้วัวเสร็จก็แมว แมวไอ้บอง นะครับ แล้วก็โตมาหน่อยก็เนี่ยมาเลี้ยงปลานะครับผม แล้วก็ปลูกพืชนะครับปลูกผัก นิดๆหน่อยๆในสวนนะครับผมแต่ ตอนนี้ผม อันนั้นเรียบร้อยแล้วเดี๋ยวให้ เปิดน้ำให้ปลาเสร็จเดี๋ยวผมจะพาไปดูผักที่ผมปลูกไว้ผักอีออมนะครับ ผักไอ้มะออมภาษาเขมรเรียกว่าผักมะออมนะครับพอดีผมปลูก ไว้เดี๋ยวจะพาทุกคนไปดูนะครับพาทุกคนไปดูเดี๋ยวเปิดน้ำให้ปลาก่อนให้มันลึกๆหน่อยแล้วกันปลาจะได้ อยู่นานหน่อยนะครับผมถามว่าทำไม ไม่ถ่ายน้ำเพราะว่าน้ำมันยังไม่ปลามันตัวเล็กมันยังไม่มีกลิ่นยังไม่น้ำมันไม่มีกลิ่นเลยแต่ผมไอ้นี่ก่อนไอ้เปิดน้ำให้ก่อนว่าน้ำมันน้อยมันลดมันหลายวันแล้วนี่ผมไม่ได้ใส่น้ำเลย ทุนหรือใครว่าเห็นว่ามีความรู้ดีๆก็ให้ความรู้ได้นะครับโทรมาหาผมมาโทรมาในเพจก็ได้หรือส่งข้อความมาก็ได้หรือคอมเมนต์มาก็ได้ครับการเลี้ยงปลาหมอนะครับเลี้ยงยังไงให้โตเร็วนะครับฝากด้วยนะครับพอดีผมอยากให้มันโตเร็วมากเลยนะครับผมโดยที่ ให้อาหารยังไงนะครับผมก็ไม่เคยเลี้ยงเลยนะเลี้ยงมั่วๆไปอ่ะ คิดว่าให้อาหารเสร็จอาหารหมดก็ให้มันต่ออะไรเงี้ย ไม่ได้ไปมีวิชาการอะไรกับการเลี้ยง <laughs> ไอ้นี่เลย เดี๋ยวพาไปดูดีกว่ายังไม่ต้องรอให้น้ำให้มันไหลไป เดี๋ยวพามาดูนี่ครับผม พามาดู มันคือนี่ครับผักอีออมนะครับ ตอนนี้ก็กำลังที่จะรอดตายแล้วครับผมนี่ ก็นี่ครับ ปลูกไว้กินเองนะครับ ปลูกไว้กินเองนะครับ เดี๋ยวก็ ถ้ามันเกิดขนาดนี้ก็รอดตัวแล้วนะครับ ผมก็ปลูกไว้กินนะครับผม โอเค แม่เอาปน วันนี้ก็ช่วงเช้านะครับ พามาลุ้นแค่นี้แหละครับผม ไว้เจอกันในคลิปต่อไปเด้อ แม่เอาปนนะครับผม ส่วนใครอยากจะได้ข้าว อันนี้ย้ำเลยนะครับ ข้าวสารนะครับผม ข้าวสารใหม่นะครับ ผมจะขายเฉพาะช่วงข้าวสารใหม่เท่านั้นนะครับ ใครอยากจะกินข้าวสารใหม่ของผมนะครับ ก็สามารถคอมเมนต์ไว้ได้นะครับ เดี๋ยวผมจะไปตามเช็คนะครับผม ว่าใครจะเอาเท่าไหร่เท่าไหร่ยังไงนะครับผม ส่วนราคาเดี๋ยวผมจะบอกอีกทีหนึ่งว่า ผมจะโทรไปบอกทุกคนนั่นแหละว่ายังไงเนาะ เพราะว่าเรายังไม่เคยขายนะครับ ผมก็เลยอยากจะถามให้แน่ใจก่อนนะครับ ต้องดูข้าวก่อนเนาะ เพราะว่ายังไม่เห็นข้าวสีมาเลยว่าข้าวหักข้าวสวยอะไรยังไงนะครับ เลยยังไม่สามารถที่จะบอกราคาได้นะครับ เมนไว้ก่อนแล้วกันนะครับ ถึงเวลาเดี๋ยวผมโทรไปหาเองนะครับผม โอเคครับ วันนี้ขอจบคลิปแต่เพียงเท่านี้ครับผม เปิดน้ำให้ปลาครับ